สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW ยี่สิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อาศัยอำนาจในมาตรา สี่สิบสี่ สั่งย้ายข้าราชการ ยี่สิบสาม ตำแหน่งไปปฏิบัติราชการในหน่วยงานอื่นเพื่อตรวจสอบหลังถูกร้องเรียนมีการทุจริตเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครย้ายตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดขณะที่ตำรวจอีกนับสิบถูกย้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมให้ผู้บังคับบัญชาตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จใน สามสิบ วัน เกิดน้ำท่วมหนักในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียของสหรัฐทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบสี่ รายและชาวบ้านอีก หกหมื่นหกพัน คนต้องอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ส่วนเจ้าหน้าที่ต้องพาตัวผู้ประสบภัยลงจากหลังคาและช่วยเหลือให้พ้นจากกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนอกจากนี้สำนักข่าว เอ บี ซี ยังรายงานว่ามีประชาชนราว ห้าร้อย คนติดค้างอยู่ในห้างสรรพสินค้าในเอ็กวิลใกล้เมืองชาร์ลสตันเมืองเอกของรัฐเวสต์เวอร์จิเนียหลังจากสะพานแห่งหนึ่งที่มุ่งสู่ถนนสายหลักถูกน้ำซัดหายไปติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW ยี่สิบหก ค่ะ